คำว่าชาติพันธุ์เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนทั่วไปมีความหมายคล้ายกับกลุ่มคำเหล่านี้คือเชื้อชาติชนชาติเผ่าพันธุ์เป็นคำที่ใช้กันทั่วไปในความหมายกว้างๆว่าหมายถึงกลุ่มคนที่มีชีวิตอยู่ในพื้นที่บริเวณหนึ่งมีภาษาวิถีชีวิตจารีตประเพณีคล้ายคลึงกัน รวมทั้งอาจมีความสำนึกว่าเป็นคนที่มีสายโลหิตเดียวกันและมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทางวัฒนธรรม ลุ่มน้ำโขงตอนล่างของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์มาอย่างยาวนานก่อให้เกิดการตั้งถิ่นฐานกระจายเข้าครอบครองพื้นแผ่นดินในอนุภูมิภาคจนเกิดลักษณะร่วมทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมแทบเป็นหน่วยเดียวกันโดยพบว่าเป็นกลุ่มที่พูดภาษาในตระกูล ไท กะไดและตระกูลออสโตรเอเชียติกหรือมอญเขมรตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่อย่างกว้างขวางในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานของราชอาณาจักรไทยด้วยความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์ในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างจึงเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมและวัฒนธรรมที่พบแพร่หลายโดยทั่วไปและพบว่าหมู่บ้านหรือชุมชนเหล่านี้ครั้งหนึ่งเคยอยู่อย่างโดดเดี่ยวและมีความเป็นอยู่ของตนอย่างอิสระ ต่อมาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านช้างและสยามหรือรัฐไทยในภายหลัง สำหรับที่อยู่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแต่เดิมได้รับการแบ่งกลุ่มตามที่อยู่อาศัยเป็น3กลุ่มคือ 1. ลาวลุ่มคือกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่พื้นที่ราบประกอบด้วยไทยกลุ่มต่างๆอาทิไทยลาวไทยแดงไทยดำไทยลื้อ ไทยพวนเป็นต้น 2. ลาวเทิงคือกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบสูงอาทิ บรู มะกอง งวน ตะโอย ตาเลียง ละเม็ด ละเวน กะตังเป็นต้น 3. ลาวสูงคือกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณภูเขาสูงตอนเหนืออาทิ ชาวม้ง เย้า มูเซอร์ และชาวเขาชนกลุ่มน้อยต่างๆ แม้ว่ามีความแตกต่างทางกลุ่มภาษาไม่น้อยกว่า 82 ภาษา แต่รูปแบบทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในลาวและไทยยังคงเป็นอันเดียวกัน มีระบบความเชื่อในเรื่องธรรมชาติและวิญญาณ ปรากฏรูปแบบพิธีกรรมที่เน้นการบูชาดินฟ้าอากาศและผีบรรพบุรุษ โดยมักมีผู้หญิงเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม เพื่อนำมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน แม้ระยะหลัง อิทธิพลทางพระพุทธศาสนามีบทบาทมากขึ้นในลุ่มน้ำโขง แต่ความเชื่อในเรื่องดังกล่าวยังแทรกซึมอยู่ในพิธีกรรมทางศาสนา เห็นได้จากการเซ่นไหว้บูชาผีที่เป็นอารักษ์ที่ต่างๆ พร้อมกันนี้ก็ยังมีนิทานกำเนิดมนุษย์ หรือพงศาวดารเมืองแถงเป็นวรรณกรรมร่วมของผู้คนในตระกูล ไท กะได และตระกูลออสโตรเอเชียติก หรือมอญเขมร โดยระบุว่าทั้งสองกลุ่มเป็นญาติกัน หรือเป็นพี่น้องท้องแม่น้ำเต้าปุงเดียวกัน สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หรือบริเวณแอ่งสกลนคร เป็นบริเวณหนึ่งที่มีการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มประชากรชาติพันธุ์ต่างๆ ปรากฏหลักฐานมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมา ภายหลังมีการเคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่เป็นชุมชนย่อยทั่วไปในหลายจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดสกลนคร เนื่องจากความหลากหลายทางธรรมชาติของเทือกเขาภูพานและหนองหาน อีกทั้งประกอบด้วยลำน้ำหลายสายที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง อาทิ ลำน้ำสงคราม และลำน้ำก่ำ จนเกิดระบบนิเวศ พื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติ ทำให้สกลนครมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสมกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ เกิดการอพยพเข้ามาของผู้คนจากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ กลายเป็นเขตสะสมทางวัฒนธรรม ดังพบร่องรอยหลักฐานการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยรับเอาอิทธิพลทางความเชื่อ ศาสนา และวัฒนธรรมในยุคทวารวดี ขอม ล้านช้าง และรัตนโกสินทร์ตามลำดับ โดยเฉพาะในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 เป็นต้นมา ผลจากความขัดแย้งระหว่างสยามกับเวียงจันทร์ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของผู้คนเข้าสู่สกลนคร ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ท้องถิ่นเดิมถึง 7 กลุ่ม ประกอบด้วย ไทยลาว หรือไทยอีสาน ผู้ไทย หรือภูไทย ไทยย้อ ไทยโซ่ ไทยโย้ย และไทยกะเลิง พร้อมกันนี้ยังมีกลุ่มชาวจีนและชาวเวียดนามที่อพยพเข้ามาอยู่ภายหลัง กระจายตัวตั้งถิ่นฐานอยู่ปะปนกันกับกลุ่มชาติพันธุ์ในท้องถิ่นเดิม ล้วนแล้วแต่มีวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมอันน่าสนใจ